กลับมาค่ายก็ต้อนรับกันด้วยพายุเลยนะ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับ ในค่ายในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนี่ย ตกอย่างกับฟ้าจะรั่ว ถ้าเป็นฝนตกตอนหน้าร้อนเนี่ย มาแต่ฝนเราไม่กลัวหรอก แต่ลมกับฟ้าเนี่ยน่ากลัวครับ แต่เราชอบอยู่อย่างหนึ่งครับ ฝนตกแบบนี้จะได้หาปลา ก่อนจะหาปลาเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ก่อน ถ้าเป็นฉมวกที่เราเลือกใช้เนี่ย เราจะเลือกใช้แบบยาว แล้วก็ไม่มีเงี่ยงครับ ร้านอุปกรณ์หาปลาร้านเนี่ยเป็นร้านประจำเราตั้งแต่เราจบมาบรรจุแล้วครับ อุปกรณ์หาปลาเนี่ยมีแทบทุกอย่าง วันนี้เราจัดอุปกรณ์มาสามอย่างครับ ที่ดักปลา ฉมวก แล้วก็ที่จับกบ สามอย่างเนี่ยหมดไปสามร้อยเจ็ดสิบบาท ของมันต้องมีครับ นั่นปลาให้ว่ายไปก่อน ให้รอหลังเลิกงานก่อน เจอกันแน่ ฝนตกมาวันเนี้ยอย่างกับนัดกันไว้ พอดีเลยครับ เราจะได้เอาหน้าไฟใหม่ไปเฮดด้วย เป็นหน้าไฟรุ่นใหม่ที่อัปเกรดจากตัวเดิม ผู้สนับสนุนส่งมาให้เราใช้พอดีครับ ส่วนหน้าไฟตัวเดิมอ่ะจะให้พานโตโน่ไปไว้ใช้ นัดกันไว้ละ คืนนี้เราออกล่ากันดีกว่า แต่กว่าจะถึงตอนค่ำอ่ะยังมีเวลาอยู่ครับ เอาที่ดักปลามาดักตรงคลองไส้ไก่นี้ก่อน เราขับรถมาแวะดูเห็นปลาว่ายไปมามันอดใจไม่ไหว นี่ได้จริงด้วยครับ สองตัวแรกของวันนี้ ไหนขอดูหน่อยสิ ได้ปลาชนิดไหนเนี่ย ทุกคนว่ามันคือปลาอะไรครับ แก้มมันจะมีออกสีแดงๆ มันคือปลาแก้มช้ำครับ ตั้งแต่หาปลาในค่ายมาเนี่ย เพิ่งได้ปลาแก้มช้ำนี่แหละ ก่อนใกล้ค่ำเนี่ยขอให้ได้สักสี่ห้าตัวเถอะ ถ้าได้เนี่ยว่าจะเอาไปโรยเกลือแล้วก็ย่างกินดู ไอปลาแก้มช้ำเนี่ยเราก็ยังไม่เคยกินเลยครับ ยังไม่รู้เหมือนกัน รสชาติเนื้อมันเนี่ยจะเป็นยังไง แต่กับข้าวเย็นนี่แหละ รู้แน่ ถ้าเป็นปลาที่ได้มาใหม่ๆแล้วเอาไปย่างเนี่ย เนื้อมันจะสดดีครับ รอบนี้ถือว่ามาอย่างเชิงก่อนแล้วกัน นู่นล่ะครับ รอบจริง รอให้สิ้นแสงทางทหารก่อน พวกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นฉมวก ไม่ว่าจะเป็นหน้าไฟเนี่ยพร้อมอยู่แล้ว แต่ก่อนที่จะออกค่ำเนี่ยขอเติมพลังก่อนครับ จะเอาปลาแก้มช้ำสามตัวที่เราได้มานี่แหละมาย่างกิน เฮ้ย ใครวะนั่น รีบจัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องรีบแล้วครับทุกคน เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเอา เรากะไว้แล้วฝนตกแบบเนี้ยคนต้องออกมาหาเยอะแน่ แต่ก็ไม่ว่ากันครับ ฝีมือใครฝีมือมัน แต่ที่รู้ๆอ่ะเราได้ปลามากินละ ถ้าได้เป็นพวกปลาขาวหางแดง ปลาสร้อย เราจะชอบเอามาทาเกลือแล้วก็มาย่างกินครับ เนื้อปลาพวกเนี้ยจิ้มกินกับน้ำปลาเฉยๆก็อร่อย แต่เวลากินอ่ะต้องคอยระวังก้างแหยมมันหน่อย ส่วนเจ้าปลาแก้มช้ำวันเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะมีก้างเยอะไหม เราก็เพิ่งจะเคยได้กินก็วันนี้แหละ ถ้ามีพวกย่างปลาเนี่ยขาดไม่ได้คือพวกตำถั่วครับ เข้ากันดีอย่างกับอะไร แต่ตอนตำถั่วรอบเนี้ยไม่ได้ถ่ายไว้ครับ ต้องรีบกิน เพราะว่ากินข้าวกินอะไรเสร็จเนี่ยเราต้องออกรอบต่อครับวันนี้ ที่ได้มาสามตัวแรกเนี่ยแค่ออเดิร์ฟ นี่ของจริงต้องหลังจากนี้ครับ พอสิ้นแสงทางทหารเนี่ยก็จะถึงเวลาของนักล่า